สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะติ๊กค่ะ
อ่าคุณติ๊กมาจากไหนเอ่ย
เอ่อติ๊กมาจากปทุมธานีมามาไกลค่ะ
อืม อืม
เอ่อ ติ๊กสนใจ eBay มาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะวิธีการแรกก็คือ
อืม
ศึกษาเองแต่ว่าความรู้ที่ได้มันก็ไม่เหมือนที่แบบ
ครับ
มาเรียนเพราะว่าการอ่านเองเนี่ยมันอ่านได้แค่ตัวหนังสืออะค่ะ
ครับ
ก็ พอไม่เข้าใจก็มีการค้นหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตว่าเราจะเรียนที่ไหนดีจะหาอะไรครูคนไหนดีก็มีการ search หาอยู่สามสี่เจ้าแล้วก็มีการโทรคุยกันจนมาโอเคตกลงที่ครูครูครูเต้เพราะว่าหนึ่งเรื่องด้วยเวลา
อืม
สองคือราคาที่มันคุ้มที่เราจะเสีย แล้วก็มีก็รู้สึกว่าเวลามาเรียนแล้วก็ไม่เสียดายตังค์จริงๆเพราะว่าความรู้ที่เราได้ไปเนี่ยอย่างวันเนี้ยที่ติ๊กมาเนี่ยค่ะติ๊กสามารถจะโพสต์ขายสินค้าได้เลยสามรายการ
อืม
ซึ่งคุ้มมากแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าการขาย eBay ไม่ได้ยากจนเกินไปเพราะว่าครูเต้เนี่ยมีการทำแบบฟอร์มไว้ให้เรา
ครับ
ติ๊กสามารถที่จะโพสต์ซ้ำโดยใช้ข้อมูลเดิมได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาว่าเออเราอ่านไม่ได้ไม่ได้ภาษาเนี่ยจะทำยังไง
อืม
ตรงเนี้ยคือสิ่งที่ติ๊กว่าเงินที่เสียไปมันมันคุ้มมากๆคือตอนเนี้ยติ๊กสามารถกลับไปทำที่บ้านแล้วก็ทำรายการที่สี่ห้าหกได้เลย
อืมไม่ยากเนาะ
ใช่ค่ะ
ชอบการสอนไหมครับ
ชอบค่ะวันนี้มาเรียนตอนสิบโมงเวลานี้ประมาณสี่โมงเย็น
อืม
อืมอย่างที่บอกค่ะสามรายการแล้วก็ จากการที่จดจากการที่ทำเนี่ยกลับไปทำได้เลย
อืม
คุ้มมากๆกับเวลาที่เสียไป
ไหนลองชวนคนที่ดูคลิปนี้มาเรียนกับผมหน่อยสิครับ
ติ๊กอยากจะบอกว่าก่อนที่จะมาเรียนกับครูเต้เนี่ยให้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วก็ใช้วิธีการคือโทรสอบถามว่าสิ่งที่คุณจะเรียนได้อะไรบ้างแล้วคุณลองวิเคราะห์ดูว่า สามสี่ เจ้าที่คุณโทรไปเนี่ยวิธีการตอบคำถามสิ่งที่คุณจะได้จากแต่ละเจ้าเนี่ยเป็นยังไง แล้วติ๊กมั่นใจว่าคุณจะต้องเลือกครูเต้แน่นอนค่ะ
อืมขอบคุณครับ